สวัสดีค่ะเซลแคทค่ะ วันนี้นะคะแคทก็จะพามาดูนะคะ กฎหมายของความสูงของรถบรรทุกนะคะว่าสามารถต่อตัวถังนะคะ ได้สูงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามกฎหมายเลยนะคะสำหรับรถบรรทุกนะคะ เขาจะให้รถบรรทุก บรรทุกสูงไม่เกิน 3 เมตรนะคะ เว้นแต่นะคะรถบรรทุกที่มีความกว้างนะคะของรถนะคะเกิน2เมตร30จะให้บรรทุกสูงไม่เกิน 4 เมตรนะคะ การวัดนะคะก็คือวัดจากพื้นทางหรือว่าพื้นดินนั่นเองนะคะ อย่างตู้ตัวนี้นะคะ ต่อตัวถังมาเป็นแบบตู้นะคะ เรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าตู้นะคะขนาดความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมุติว่ากว้างไม่ถึง2เมตร30นะคะ ความสูงของตู้นะคะ จากพื้นดินก็จะต้องไม่สูงเกิน 3 เมตรนะคะ แต่ถ้าตู้คันนี้นะคะ กว้างนะคะ เกิน2เมตร30นะคะ ตู้คันนี้ก็จะสามารถสูงได้ถึง 4 เมตรนะคะ วัดจากพื้นดินหรือว่าพื้นทางนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีรถบรรทุกอีกหนึ่งตัวถังนะคะ ที่บรรทุกได้สูงกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ นั่นก็คือรถตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง4เมตร20นั่นเองค่ะ เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่ากฎหมายรถบรรทุกสามารถบรรทุกสูงได้เท่าไหร่นะคะ เวลาต่อตัวถังกันนะคะ ก็จะได้ทราบนะคะว่ารถของเรานะคะ กว้างแค่นี้นะคะ จะสามารถต่อความสูงได้เท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ต่อตัวถังนะคะ อยู่ในกฎระเบียบจะดีกว่านะคะ เวลาจดทะเบียนนะคะ กับทางขนส่งนะคะ ก็จะสามารถจดทะเบียนได้ง่ายนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เวลาต่อตัวถังที่กว้างเกินไปหรือว่าสูงเกินไปตามกฎหมายกำหนดนะคะ อะไรที่มันเกินไปนะคะ มันก็จะไม่เป็นผลดีแน่นอนค่ะ ก็จะทำให้รถของเรานะคะ มีปัญหาในการวิ่งแน่นอนเลยนะคะ ไม่ระยะสั้นก็ระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราต่อตัวถังทำตามกฎระเบียบตามกฎหมายจะดีกว่านะคะ เพื่อความ ปลอดภัยและความสบายใจของเราดีกว่าเนาะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถบรรทุก isuzu นะคะ หรือว่าอยากสอบถามการต่อตัวถังให้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่ contact ด้านล่างนี้เลยนะคะ 0947966961 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.